สวัสดีครับอาหารกินเล่นสไตล์แจ็คกี๊เยี่ยมฝนตกไอ้ยำมะม่วงนรก
Stop it. Get some help.
นรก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  ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านกันอีกดีกว่าครับพี่น้อง
เฮ้ยเหี้ยอะไรต้องม่วงกู
อันดับต่อมาเรามาหาวัตถุดิบในการทำกันนะครับขั้นแรกเราต้องมีพริกป่นและหัวหอมนะครับพี่น้องใครเป็นน้องมือ แกแม่โคเอาไว้สิ่งต่อไปที่เราขาดไม่ได้ที่จะเพิ่มความมันและความเปรี้ยวนะฮะนั่นก็คือมะนาวไงครับพี่น้อง และนี่นะฮะคือมะนาวฮะมันเป็นมะนาวย่านะฮะจะหาได้เฉพาะช่วงหน้านี้เท่านั้นนะฮะพี่น้องเชื่อก็โง่และควายสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือน้ำปลาร้านะครับ
ไอ้กู เฮ้ยปล่อยกู
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ มึงบอกมาเถอะว่าน้ำปลาร้าสูตรเด็ดของแม่มึงมันอยู่ไหน จะบอกมึงบอก มึงจะบอกไหม
ไม่บอกกูไม่บอก
บอกครับ
กูไม่บอก มึงจะทำอะไรเฮ้ย
ฉันขอให้นายรู้จักกับเพื่อนของฉันเทปแท็บ
เทปแถบ
จะบอกไหม
ไม่บอก
มึงไม่บอก เด็กๆฝากจัดการงานต่อเลย
มึงทำอะไร
หลังจากที่เราปอกมะม่วงแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำการล้างอีกรอบหนึ่งนะครับน้องๆผมไม่ล้างในเครื่องซักผ้านะ นัวเลยพี่น้อง เขียบวะ เอาเฮ้ย เหลี่ยม ไอ้เหลี่ยม เหลี่ยม หั่นมะนาวเตรียมไว้นะครับพี่น้อง วิธีเช็คนะฮะว่ามะนาวเนี่ยเปรี้ยวไหมพี่น้อง เรามาบี้น้ำตาลกับปลาร้าให้มันเข้ากันนะครับพี่น้อง พอดีผมเป็นคนชอบซีดๆอ่ะ เกาอ่ะ หลังจากที่เราทำการเตรียมเสร็จแล้วนะครับพี่น้องไอ้น้ำปลาร้าที่เราทำเนี่ยลงมาคลุกกับเส้นมะม่วงเลยนะฮะ ได้แต่เลี้ยวมอง
หุบปาก
ไอ
ไม่ครบเครื่อง
เหลี่ยมนี่นะฮะพี่น้องหัวหอม
ตรงนี้ครับ
มะนาวนะฮะใส่ไปเพื่อความซีด คือแบบว่าใช้ช้อนแล้วแม่งยังไงไม่รู้
แง่ครับพี่น้อง
ไอเหลี่ยมจัดการเราจะเพิ่มความอร่อยด้วยถั่วลิสงนะฮะเรียบจัดการเพิ่มความอร่อยด้วยกุ้งนะฮะเสร็จแล้วนะฮะยำมะม่วงนรกถ้าไม่เผ็ดใส่พริกเพิ่มได้นะฮะ
น่าทานนะ อร่อย เริ่มเผ็ดแล้ว
5 minutes later.
ร้อง
กูเอาตังค์กับใคร เงินเดือนกู เงินเดือนกู เงินเดือนของกูล่ะ